จริงๆคำว่าธุดงค์อ่ะมาเคยแชร์ไปแล้วเนาะธุดงค์มาจากว่าทุตตะที่แปลว่าขัดเกลากับอังคะที่แปลว่าองค์เพราะองค์ ในการขัดเกลากิเลสอย่างอย่างพิเศษอย่างเข้มข้นซึ่งมีสิบสามข้อนะครับเช่น บิณฑปาติกังคะถือบิณฑบาตเป็นวัตรรุกขมูลิกังคะถืออยู่โคนไม้เป็นวัตรปังสุกูลิกังคะถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรซึ่ง การถือธุดงค์เหล่านี้อยู่ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ยกเว้นบางข้อเช่น เอ่ออยู่ป่าเป็นวัดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องอยู่ในป่านะครับ หรืออโภกาสิกังคะอยู่ที่แจ้ง คือคือพูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นว่าต้องไปเดินถึงจะเรียกว่าธุดงค์อันนี้เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของสังคมไทยที่คิดว่าธุดงค์คือการเดินจริงๆการเดินไม่ใช่ธุดงค์ การเดินนั้นท่านอาจจะ ถืออยู่ป่าเป็นวัดหรืออยากจะฝึกตนอะไรเงี้ยแต่มันมันด้วยอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ความหมายของธุดงค์ คลาดเคลื่อนไปนะครับ